เตือนนักท่องเที่ยวอย่าตามช้างป่าในระยะไกล อาจทำให้ช้างเครียด เสี่ยงถูกช้างทำร้าย หากเจอช้างป่าบนถนน ควรหยุดรถให้ห่างช้างตามวิ่งไม่ดังห้ามดับเครื่องยนต์ย้ำเตือน ห้ามจอดรถเพื่อถ่ายรูป เพราะอาจเกิดอันตรายได้ เจอน้องช้างป่าออกมาเดินหาอาหารบนถนน และหากเจอช้างป่าแล้ว จะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง จึงจะปลอดภัยมากที่สุด ทั้งกับช้างป่าและตนเอง ถอยรถรักษาระยะห่างเมื่อช้างเข้ามาใกล้ห้ามดับเครื่องยนต์ สายตาเพ่งมองดูช้างไว้ตลอดเวลา เมื่อพบช้างในเวลากลางคืนห้ามดับไฟส่องสว่างเด็ดขาด และห้ามเปิดไฟกระพริบ ไม่นำรถไปจอดใกล้ชิดกับช้าง ประสาทสัมผัสของช้างที่ดีที่สุด คือหู จมูก และตา ถ้ากรณีดับเครื่องยนต์ช้างจะเข้าใกล้เพื่อใช้วงสัมผัสด้วยการดมและสัมผัส เมื่อรถข้างหน้าจอดติด ช้างรีบเคลื่อนตัวถอยหลัง เพื่อเปิดทางช่วยเหลือกัน ในสถานการณ์ฉุกเฉิน สถานการณ์ฉุกเฉิน หากตกอยู่ในวงล้อมของช้าง ให้เคลื่อนรถไปข้างหน้า ในทิศทางที่ติดเนินเขา มีจำนวนช้างอยู่น้อยที่สุด ห้ามจอดรถดูช้าง ห้ามใช้แตรรถหรือส่งเสียงดัง ช้างอาจตกใจวิ่งเข้ามาทำร้ายเราได้ ห้ามใช้แฟลชถ่ายภาพโดยเด็ดขาด หากเจอน้องช้างบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆก็ตาม ไม่ควรจอดรถเพื่อถ่ายภาพ เพราะอาจเกิดอันตรายต่อผู้ขับขี่เองต่อตัวช้างป่า และอาจเกิดอุบัติเหตุกับรถนักท่องเที่ยว นี่คือบนถนนเท่านั้น แต่ใกล้ชิดมากเกินไปตามในวิดีโอนี้ น้องเขามีอันตรายแน่ๆ อย่าใกล้ชิดช้างมากเกินไป เพราะสัตว์ก็เตือนสัตว์เชื่อใจไม่ได้ บอกมาย้ำเตือนด้วยความหวังดี ด้วยความหวังดี